กิจกรรมจัดค่ายหนึ่งวันให้กับนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก กิจกรรมอบรมค่ายสุขภาพแพทย์วิถีธรรม ระยะเวลาหนึ่งวัน จัดขึ้นในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศกทุกชั้นปี เนื่องจากครูมีความประสงค์อยากจะให้นักเรียนได้เรียนรู้การดูแลสุขภาพ ศาสตร์แพทย์วิถีธรรม ให้สามารถพึ่งตนเองได้ กิจกรรมในช่วงเช้า มีการแบ่งกลุ่มออกเป็นสี่กลุ่ม และให้เด็กได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์อาการเจ็บป่วยของตนเอง วิธีการแก้ไขอาการเจ็บป่วยตามที่แต่ละคนเข้าใจ ลงบนกระดาษหนึ่งแผ่น แล้วออกมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟัง เพื่อประเมินความรู้ในการดูแลสุขภาพของนักเรียน ก่อนที่จะได้รับการเรียนรู้แบบแพทย์วิถีธรรม ทำความรู้จักเรื่องราวความเป็นมาของอาจารย์หมอเขียวและแพทย์วิถีธรรม ผ่านเทปรายการคนค้นคน โดยมีครูของนักเรียนสัมมาสิกขาสันติอโศก คอยฟังและร่วมกิจกรรมอยู่ข้างๆเสมอ ต่อมาในเวลาอาหารมื้อแรกของวัน จิตอาสาจึงให้องค์ความรู้ ยาเม็ดที่เจ็ด หรือการกินอาหารตามลำดับ อาหารฤทธิ์เย็น อาหารฤทธิ์ร้อน ในภาคบ่าย มีกิจกรรมเวิร์กช็อป มีฐานสี่ฐานให้นักเรียนได้เรียนรู้ยาเม็ดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเม็ดที่หนึ่ง การรับประทานอาหารปรับสมดุล และการสาธิตการทำน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น ยาเม็ดที่สอง การกัวซาขูดพิษขูดลม ด้วยผ้าขนหนู และอุปกรณ์กัวซาที่หาได้ง่าย ยาเม็ดที่สาม การสวนล้างลำไส้ใหญ่ หรือดีท็อก และสอนวิธีการดีท็อก ยาเม็ดที่หก การออกกำลังกาย กดจุดลมปราณ และยาเม็ดที่ห้า เป็นเม็ดสุดท้าย ให้เด็กนักเรียนได้ลงมือพอกหน้าให้กัน หลังจากนั้น เรียนรู้การดูแลช่องปาก เด็กๆจะได้เรียนรู้ตามฐาน พร้อมได้ลงมือปฏิบัติจริง และสุดท้ายนี้ เด็กๆจะได้ออกมานำเสนอ พร้อมกับอธิบายทำความเข้าใจว่า ตนเองเข้าใจยาเก้าเม็ดในระดับใด ให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้ว ร่วมร้องเพลงก่อนจากกัน จากการแสดงความคิดเห็นของนักเรียน โดยส่วนใหญ่เล่าว่า เป็นกิจกรรมที่รู้สึกสนุกสนาน ไม่น่าเบื่อ ได้ความรู้ในการดูแลสุขภาพด้วยตนเอง สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ รู้สึกประทับใจในความเป็นกันเอง ใจดี และอบอุ่นของอาอา ให้องค์ความรู้ที่เป็นประโยชน์กับพวกเราที่เป็นนักเรียนในครั้งนี้